สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับตะลุยโจทย์ราชภัฏพระนครนับถอยหลัง ยี่สิบ วัน ยี่สิบ ข้อนะคะ กับน้องปริมกันอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเจอกันที่ข้อที่สี่นะคะ เขาก็จะให้บอกว่าเรียงจำนวนนับสี่หลักนะคะ ดังนี้เขาก็จะให้ดังนี้นะคะ แล้วก็เขาถามว่าจำนวนที่ หนึ่งพันเอ็ด นะคะ จะอยู่ตรงกับตัวอักษรใด เราจะเห็นว่าแบบรูปนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเป็น เป็นงูเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนแบบรูปมามาเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ หนึ่งนะคะ ก็จะตรงกับ C C D นะคะ แล้วก็เป็น D C B A A แล้วก็ B C D แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเลข สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ เมื่อกี้เลขสิบแล้วนะคะ เป็นเลข D แล้วก็ สิบเอ็ด ก็จะเป็น D เหมือนกันนะคะ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง จะเป็น C สิบสาม ก็จะเป็น B แล้วก็ A แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น A นะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็น B แล้วก็เป็น C ค่ะ เราจะสังเกตแบบรูปนะคะ ว่า มันจะซ้ำกันตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น C D D C แล้วก็ B A A B ถัดไปก็เป็น C D D C B A A B C นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่ง หนึ่งแบบรูปนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งแบบรูปนะคะ ก็จะเป็นมีทั้งหมดแปดอักษรนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด อักษรค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะหาตัวที่ หนึ่งพันเอ็ด นะคะ เราก็จะใช้วิธีการนำ หนึ่งพันเอ็ด นะคะ หนึ่งพันเอ็ด แล้วก็ไปหารด้วยแปดค่ะ เพราะว่าหนึ่งชุดจะมีแปดอักษรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหารได้แล้ว ตัวอักษรนะคะก็เราก็จะดูที่เศษนะคะว่าตรงกับตัวใด เพราะฉะนั้นเราก็จะหารเลยนะคะ ได้เป็น แปด หนึ่ง แปด เศษสอง แปด แปด สอง สิบหก เศษสี่ แล้วก็แปด ห้า สี่สิบ แล้วก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษหนึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าลงตัวนะคะก็จะอยู่ที่ตัว B เพราะฉะนั้นเมื่อเหลือเศษหนึ่งนะคะ ก็จะตรงกับที่ตัว C นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ หนึ่งพันเอ็ด นะคะ ก็คือตัว C ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบตัว C นะคะ เสร็จแล้วค่ะ